เป็นสิ่งที่อยากลองกินมานานมากแต่ไม่เคยใจกล้าขนาดนี้มาก่อนค่ะวันนี้ก็คือมากินซอยจุ๊นะทุกคนมากินร้านครัวคุณเพ็ญครัวคุณพันธ์นะคะร้านนี้ก็คือร้านของอาเนยนั่นเองค่ะทุกคนแกบอกว่ามารีวิวให้หน่อยในใจเราก็คือแบบว่าคือทุกคนเนยไม่เคยกินเลยนะพวกซอยจงซอยจุไม่กินเลยด้วยความที่แบบเอาวะมาลองชิมกันสักตั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงคืออยากรู้รสชาติมานานแล้วจะมีตับค่ะแล้วก็มีเนื้อแล้วก็สไบนางนะแล้วนะคะอาเนยก็ใส่ดีวัวค่ะแล้วก็ใส่ผงชูรสไปนิดนึงนะคะแล้วก็โคเลให้เข้ากันเพิ่มกระเทียมเพิ่มพริกแล้วก็เพิ่มสาระแหน่ลงไปอันนี้สั่งต้มเนื้อมาอีกถ้วยหนึ่งแล้วก็สั่งลาบเนื้อมาด้วยนะคะทุกคนคือน่ากินมากร้านนะคะก็คืออยู่ศรีสะเกษนะทุกคนอยู่บ้านประโดนะคะอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษคือจะบอกว่าน้องเนยชอบกินซอยจุมากทุกคนคือนางอะชวนเนยหลายรอบแล้วหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่เคยกินสักทีคือเนยอะกลัวเว้ยน้องเนยบอกว่ามันแซ่บมันสิบสิบสิบก็คืออาเนยค่ะชื่ออาอ้วนนะทุกคนน้องชายของพ่อนะคะส่วนอันนี้นะคะเราก็จะมากินลาบเนื้อค่ะทุกคนอร่อยมากดิฉันบอกว่าคือแบบมันแซ่บหลายทุกคนนางก็กินเอากินเอาคือจานนี้นางกินคนเดียวเลยนางบอกว่าให้ฉันมองเป็นแบบว่าเออแซลมอนปลาดิบอะไรประมาณนี้สาวแต่ว่าฉันมองไม่ได้นี่ฉันก็ลองกินครั้งแรกค่ะแต่ว่าดิฉันกินตับนะคะทุกคนคือรสชาติอ่ะมันจะออกหวานหวานคือมันหวานกว่าตับหวานที่เราเอาไปทำสุกและนี่ก็คือลุงดิฉันเองนะคะนางก็มาถามนะคะว่ากินอะไรกันนี่ก็กินซอยจุไปเลยค่ะโชว์ไปเลยหนึ่งแมตช์นะคะก็กินปะทะกับน้องฟิล์มนะคะนี่คนนี้ก็คือชอบมากส่วนอันนี้ก็อากับน้องดิฉันนะคะก็คือเพิ่งกลับมาจากนานี่ก็คือญาติดิฉันนะคะก็คือปะแป้งเต็มหน้าเลยงงมาก
เนย แก แต่ ก็ เสร็จ ค่ะ อัน ค่ะ พิกัด เด้อ น้อง และนี่ เป็น น้อง นะ และ คือ อะ นี่ ส่วน จ้ะ ฝากร้านอาด้วยนะคะอร่อยทุกเมนูเลย